สวัสดีนะคะ นุ่นนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับทุกคนที่ติดตามทางเพจด้วยนะคะ เอิ่มปีใหม่นี้นอกจากจะมีข่าวดีเกี่ยวกับว่า เงินช่วยเหลือรอบสองที่ให้คนละหกร้อยเหรียญแล้วเนี่ย ก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยทางรัฐบาลก็มีโครงการช่วยเหลืออื่นๆที่ที่มาช่วยแบ่งเบาผลกระทบที่ทุกคนได้รับจากสถานการณ์โควิด ซึ่ง เอาจริงๆแล้วมันก็หนักหนาไม่แพ้กับรอบแรกที่เราเจอมาเลย และสิ่งที่คนเจอก็คือว่าสถานการณ์โควิดมันหนักมากขึ้น แต่ เงินช่วยเหลือที่ได้มารอบแรกมันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้สิ่งรัฐบาลก็ เร่งดำเนินการเพื่อให้การช่วยเหลือ ต่อ เพราะว่ารัฐบาลเองก็รู้ว่าทุกคนเดือดร้อน มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่รัฐบาลให้เพิ่มเติมนะคะ อย่างแรกเลย พี ยู เอ หรือว่าเงินตกงานนั่นเอง ก่อนหน้านี้ทุกคนที่ตกงานก็จะได้เงินเพิ่มเติมแต่ละอาทิตย์ด้วย แล้วก็ต่อเวลาของปกติ หก เดือนก็ต่อนานกว่า หก เดือนไปแล้ว แล้วก็มันก็หมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่ ยังหางานทำไม่ได้ แต่ว่าไม่มี benefit ของเงินตกงานมาช่วยเหลือตอนนี้นะคะ รัฐบาลต่ออายุให้ถึง วันที่ สิบสี่ มีนา แล้วก็เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยจากเดิมเพิ่มจากเดิมที่ได้ สามสิบเก้า วีคเนี่ยตอนนี้เพิ่มให้เป็น ห้าสิบ วีค ก็คือเกือบครบปี ก็คือถ้าเกิดนับจากสถานการณ์โควิด ปีหนึ่งที่เราเจอเนี่ยก็คือว่ารัฐก็จะจ่ายเงิน ตกงานให้ เกือบเกือบเกือบครบปีเลยว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าขาดไปแค่สองอาทิตย์ก็จะครบปีแล้ว ก็คำแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดใครที่เคยได้รับเงินตกงานก็ต้องไปขอรับเงินตกงานว่าเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าระหว่างนี้เราได้งานไปแล้วหรือเปล่า ก็เข้าไปในเว็บไซต์ ที่เราเคยขอปกติค่ะ แล้วก็ดูว่าเราสามารถขอขอเงินเพิ่มเติมได้หรือเปล่าสำหรับคนที่ benefit เก่ายังไม่หมด เพราะฉะนั้นเงินก็จะเข้ามาอัตโนมัติเลย ก็คือถ้าเราขอก็จะได้เงิน แต่สำหรับคนที่อืมเงินตกงานรอบที่แล้วหมดไปแล้ว แล้วก็ ก็ไม่มีเงินใหม่เข้ามา อันนี้ก็เราต้องโทรไปที่ สำนักงาน ของ unemployment นะคะว่า ว่า ช่วยก็บอกเขาเขาจะขอข้อมูล information เรานิดหน่อยว่าเออชื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะข้อมูลข้อมูล basic ขอขอเบอร์ social เราแล้วก็ เอ่อถามข้อมูลนิดหน่อยแล้วเขาก็จะเอ่ออนุญาตให้เราสามารถขอเงินในส่วนนี้เพิ่มเติมได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดใคร ที่ตกงานก็ ช่วงนี้ก็ถือว่า หายใจได้อีกครั้งหนึ่งก็ค่ะต้องรีบไปขอเพราะว่าถ้าเกิดเราเราไม่ขอตรงนี้เขาก็ เขาก็ไม่มีข้อมูลเราเขาก็อาจจะคิดว่าเราได้งานไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครตกงานก็อย่ารีบเออก็อย่าลืมรีบไปใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเอ่อ section สองร้อยเจ็ดสิบสอง กับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็เป็นสิ่งที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่า เงิน หกร้อย เหรียญที่ให้ทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าถ้าเกิดใครมีเด็กเด็กก็จะได้ด้วย แต่ว่าเขาเรียกว่า refundable tax credit นะ อันนี้ อันนี้หมายความว่าเราต้องรายงานภาษีหรือเปล่า ถึงแม้ว่าอาจจะไม่โดนคิดภาษีส่วนนี้ แต่ว่า ปีหน้า ปีนี้หรือปีหน้าก็อาจจะเป็นว่าเขาอาจจะบังคับให้เรายื่นภาษี เพราะว่าเขาก็ไม่รู้รายได้ที่แท้จริงของเรา และนุ่นก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ารายได้ที่แท้จริงของเราเกินมูลค่าที่เขาสมมติว่าเขามีเกณฑ์ขั้นต่ำว่า รายได้ไม่เกินเท่าไหร่ถึงจะได้เงินช่วยเหลือ แล้วถ้าเกิดตอนไปยื่นภาษีเงินเราเกิน นุ่นก็ไม่รู้ว่าต้องเขาจะตัดเงินตัวนี้ออกไป หมายถึงว่าจะตัดเงินช่วยเหลือหกร้อยที่เราได้มาแล้วหรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้ไม่รู้แค่สงสัยเป็นความสงสัยส่วนตัวของนุ่น เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ส่วนที่สอง อันนี้เป็นสิ่งสิ่งที่เขาเรียกว่า Title ทรี นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเงิน พี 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 และเงินช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็ก เริ่มเริ่มตัวแรกเลยก็คือว่า Section อ่า สามร้อยสี่ หรือว่า สามศูนย์สี่ เนี่ย จากเดิมจะมีเงื่อนไขของ พี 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 ว่าใช้อะไรได้บ้าง หลักๆเลยก็คือใช้เรื่องของใช้เรื่องของจ่ายค่าแรง นอกจากนั้นก็คือค่าน้ำค่าไฟ หลังจากนั้นก็คือจ่ายพวกเงินกู้ยืมที่เราที่เราใช้สำหรับทำธุรกิจต่อมาเนี่ย สิ่งที่เขาเพิ่มให้ในรอบนี้ก็คือ operational expenditure หรือว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจการ เช่น ค่าซอฟต์แวร์ที่เราต้องเสียไป หรือว่าใครจ้างบริษัททำบัญชี จ้างบริษัทเอ่อมาดูเรื่องเอ่อเรื่องคนงานอะไรเงี้ยค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็สามารถเอามาหักจากเงินที่ได้ของ พี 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 ได้ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ property damage cost อันนี้ก็คือว่าถ้าเราได้รับความเสียหายจากการประท้วงเนี่ย เราก็สามารถเอาเงิน พี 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 ไปจ่ายในจุดนี้ได้ นอกจากนั้นก็รวมไปถึง supplier cost ก็คือถ้าเราสั่งซื้อสินค้า เพราะว่าบางธุรกิจเนี่ย เราก็ถ้าเราไม่มีเงินไปซื้อสินค้า เราก็ทำธุรกิจต่อไม่ได้ เขาก็มองเห็น เอ่อ ข้อนี้เหมือนกันว่า เอ่อถ้าเรามีเงินที่เกี่ยวข้องกับการสั่งซื้อสินค้า ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้าเนี่ย ก็สามารถเอามาหักจาก พี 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 ได้เหมือนกัน สุดท้ายจะเป็นเรื่องของ worker protection expenditure หรือว่าตอนนี้มันสถานการณ์โควิดเนี่ย เราก็การดำเนินงานของเรามันก็จะต่างไปจากปกติ เราก็ต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์ ซื้อแมส หรือว่าซื้อแอลกอฮอล์เจล อุปกรณ์ทำความสะอาดเพิ่มเติมสำหรับพนักงานที่ใช้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถหักไปจากเงิน พี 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 ที่เราได้ได้เหมือนกัน ต่อไปเป็น section เอ่อ สามศูนย์เจ็ด หรือว่า สามศูนย์เจ็ด นะคะ เป็น simplify application อันนี้ก็คือปัญหาที่เขาเขาอาจจะเรียนรู้มาจากเฟสแรกก็คือว่าขั้นตอนในการสมัครมันมันอาจจะ ไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคน หลายๆคนทำเองได้ หลายๆคนก็ เพราะว่าหลายๆคนก็ทำ ทำทุกอย่าง ทำบัญชีทำอะไร แต่ว่าก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่เขาถนัดในการทำธุรกิจอย่างเดียว แต่ว่าเขาไม่ได้ดูในส่วนของ เอ่อ เรื่องระบบบัญชีของกิจการ เพราะฉะนั้นการหาข้อมูลหรือบางที เอ่อ บริษัทบัญชีที่เขาใช้เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือในการเตรียมเอกสารในการขอ พี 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 ค่ะ เพราะว่าบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้เก็บไว้กับตัว อาจจะต้องไปขอที่ เอ่อ บริษัท บริษัททำบัญชี ซึ่งถ้าเขาเอกสารไม่ครบก็อาจจะมีปัญหาไม่สามารถสมัคร พี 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 ได้ หรือว่าบางคนที่ เอ่อ ไม่ได้สมัครทัน ทันตามเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิด เอ่อ คุณสมัครเงินกู้ ของ พี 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 ไม่เกิน แสนห้าหมื่น เหรียญเนี่ย การสมัครมันก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าเขาก็อยากให้ทุกคนที่ได้รับผลกระทบอะมีสิทธิ์ได้เงินช่วยเหลือตัวนี้ อันนี้ถือเป็นข่าวดีที่สุดเหมือนกัน เพราะว่า พี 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 จบไปแล้ว หลายๆคนก็คือใช้หมดไปแล้ว ตอนนี้เขามีต่อให้รอบสอง ก็ เอ่อ เงื่อนไขก็คือว่าจำนวนเงินที่ให้เนี่ยจะไม่เกิน สอง ล้านเหรียญ สำหรับธุรกิจที่มีลูกจ้างไม่เกิน สามร้อย คน แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่ใช้ พี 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 หมดไปแล้ว หรือว่า พี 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 กำลังจะหมดก็สามารถสมัครได้ แล้วก็ สิ่งสำคัญส่วนหนึ่งก็คือเขาบอกว่าคุณต้องรายได้น้อยลงด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด บางธุรกิจเขาขายดีมาก ไม่กระทบ หรือบางอัน บางธุรกิจขายดีมากกว่าเดิมก็มี เพราะฉะนั้น คุณไม่ได้เดือดร้อน คุณก็ไม่ควรมาขอส่วนนี้ เขาก็เลยบอกว่าต้องมี เอ่อ ต้องมี เอ่อ ถ้าเกิดคุณยอดขายลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ก็สามารถมา เอ่อ มาสมัคร พี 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 ได้ แล้วก็จำนวนที่ให้ก็คือ เอ่อ สองจุดห้า เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนที่เราจ่ายพนักงานนั่นเอง แล้วก็ เอ่อ การที่จะ ที่เขาจะไม่ต้องจ่ายคืนเงินกู้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังต้องไปจ่ายค่าแรงเหมือนเดิม ส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเอาไปใช้จ่ายในค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เช่น เอ่อ ใช้จ่ายค่าเช่าร้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ หรือว่าเอาไปใช้เรื่องอุปกรณ์ความสะอาดส่วนตัว อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ มาต่อกันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า เมื่อกี้เราเล่าเล่าไปถึงว่า พี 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 ให้เบิกรอบสองแล้ว ตอนนี้ก็มาต่อกันที่ section เอ่อ สามร้อยสิบสอง หรือว่า สามหนึ่งสอง นั่นเอง เอ่อ ตอนนี้ค่ะ เพราะว่า เขาอนุญาตให้ เอา พี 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 ไปจ่ายในค่าใช้จ่ายประเภทอื่น ซึ่งไม่ได้รวมถึงในรอบแรก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนี่ยเราก็ไปขอเพิ่มวงเงินของ พี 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 ที่เราเคยได้รับได้ เพราะว่าตอนนี้มันก็เขาอนุญาตเอาไปใช้ในส่วน for example เอ่อตัวอย่างก็คือว่าถ้าเกิดถ้าเกิดร้านเราพัง เพราะว่าโดน พวกเอ่อมา ที่เขาประท้วงอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปขอเงินเพิ่มเพื่อมาจ่ายในจุดนี้ได้ด้วย ต่อไปเป็น section เอ่อ สามร้อยยี่สิบห้า หรือ สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ Extension of Debt Relief Program หรือว่าการ พูดง่ายก็คือการพักชำระหนี้ แต่จริงๆมันไม่ได้พักชำระหนี้นะ เพราะเขาจ่ายให้เราเลยก็คือ จำนวนที่เราต้องจ่ายแต่ละเดือนน่ะ ก็ไม่ต้องจ่าย แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องจ่ายจำนวนนี้ในอนาคตเพราะเขาจ่ายให้เลย ก็ จากคนที่เอ่อจากปีที่แล้วที่ได้มาหกเดือนนะคะ ตอนนี้เขาก็เขาก็จะยืดอายุ การการพักชำระหนี้ให้กับ เอ่อคนที่กู้เงินจาก เอส บี เอ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น เอ ไฟว์โอโฟร์ หรือว่า Microloan Program นะคะ ก็ เอ่ออย่างแรกเลยเขาจะให้สามเดือนก่อน เอ่อโดยที่ สามแต่ละเดือนเนี่ยไม่เกิน เก้าพัน เก้าพัน เหรียญ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าธุรกิจแบบว่ามีปัญหาจริงๆ ธุรกิจโดนอย่างหนัก สำหรับนุ่นเองนุ่นคิดว่าร้านอาหารก็น่าจะเข้าข่ายจุดนี้ เพราะว่า หลายที่ก็กินในร้านก็ไม่ได้ กินข้างนอกร้านก็ไม่ให้กินอะไรเงี้ยค่ะ รายได้ก็อาจจะหายไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเข้าข่ายที่อาจจะได้ หลังจากสามเดือนจบแล้ว เขาอาจจะต่อให้อีกห้าเดือน ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้แต่ว่าทุกอย่างมัน case by case นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ แต่ก็ถ้าเราไม่ขอ เอิมนุ่นไม่รู้ว่าตรงจุดเนี้ยเขาจะต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมจากเราหรือเปล่า ยังไง ถ้าเกิดใครที่ เอ่อ เป็นเจ้าของ เอ่อ เป็นเจ้าของธุรกิจและมีเงินกู้กับ เอส บี เอ ก็ลองไปคุยกับ เอ่อ แบงก์ดูก็ได้ว่า เอ่อ เราเข้าข่ายไหม หรือว่าเขาจะขอข้อมูลอะไรจากเราว่าเราได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เพราะว่า ถ้า ถ้าโชคดีแล้วก็เขาอาจจะจ่ายให้เราอีกแปดเดือนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการปีนี้นึกว่าเป็นโอกาสที่ดีเลย เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะจ่ายให้เราหกเดือนฟรีๆอีกเหมือนกัน ก็คือแต่ว่าโลนเนี้ยจะต้อง เอ่อ approve ระหว่างวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่สามสิบกันยาค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบแล้ว ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามีธุรกิจที่เราอยากได้อยู่ในใจค่ะ คราวนี้ก็ต้องไป เอ่อ ต้องไป รีบแหละติดต่อกับเจ้าของธุรกิจที่เขาจะขาย แล้วก็เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ แล้วก็ใช้หลักหลักเกณฑ์เดียวกันว่าจ่ายให้ไม่เกิน เก้าพัน ต่อเดือน สิ่งสำคัญสำคัญมากๆเลยคือเขาบอกว่าถ้าตังหมดก่อนก็อด เพราะฉะนั้นรีบขอเร็วรีบดี เพราะว่าถึงแม้มันจะบอกว่า เออจะหมดอายุ September สามสิบ ฉันจะสมัครวันสุดท้าย ตังอาจจะหมดก่อนแล้วก็อดได้สิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้ค่ะ ก็เตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วก็สมัครให้เร็วที่สุดดีที่สุด ต่อไปเป็น section สามร้อยยี่สิบหก หรือว่า สามร้อยยี่สิบหก เป็นเรื่องของ เซเว่น เอ loan เอ่อ เซเว่น เอ loan นี่ก็คือเป็นเงินกู้ทั่วๆไปของ เอส บี เอ เพราะว่า ไฟว์โอโฟร์ เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ commercial real estate เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ทำ commercial real estate ส่วนมากก็จะเป็น เซเว่น เอ เนี่ยแหละ ก็สิ่งที่รัฐช่วยตอนนี้ก็คือว่าเขาจะค้ำประกันเงินกู้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วเวลาเรากู้ เอส บี เอ เนี่ย เอ่อ เขาจะให้เราวางเงินดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค้ำเนี่ยแสดงว่า เอ่อ ผู้ให้กู้ไม่มีความเสี่ยงแล้วอะ เพราะว่ารับจากเราไป สิบ แล้วก็อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจ่ายไม่ได้เรา <laughs> ไม่ไหวแล้ว bye bye อะไรเงี้ย รัฐเป็นคนจ่ายแทนเรา เพราะฉะนั้นมันก็จะ เอ่อ ช่วย ช่วยทำให้ผู้กู้อยากปล่อยเงินกู้มากขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ต่อไปเป็น section สามร้อยยี่สิบเจ็ด หรือว่า สามร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องของ temporary fee reduction ก็คือปกติเนี่ย เวลาเรากู้เงินนอกจากจะมีส่วนของเงินต้นดอก ส่วนของดอกเบี้ย แล้วก็มันก็จะมีค่าธรรมเนียมอีก ซึ่ง section เนี้ยก็บอกว่า เอ่อ คนกู้เงินก็ไม่ได้ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม คนให้กู้ก็ไม่ต้องจ่าย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาของคนอยากเริ่มทำธุรกิจในอเมริกาในอเมริกา เพราะว่า ค่าธรรมเนียมไม่ต้องเสีย แล้วก็เขาจะจ่ายเงินกู้ให้ฟรีอีกหกเดือน อืม ดีจริงๆ ไม่รู้จะ อธิบายยังไงเพิ่มเติม แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องปกติ ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ ทุกคนก็รู้ว่ามันคือ COVID สิบเก้า แต่ก็เขาก็อยากให้ทุกคนดำเนินธุรกิจไปได้ต่อนะคะ เอ่อ อีกอัน section สามร้อยสามสิบเอ็ด หรือว่า สามร้อยสามสิบเอ็ด ก็สำหรับคนที่เคยได้ อี ไอ ดี แอล แล้ว หรือว่าคนที่เคยขอ ถ้าใครที่เคยขอ เอ่อ ตรง อี ไอ ดี แอล เนี่ย มัน เอ่อ มันต่างจาก พี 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 ตรงที่ว่า พี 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 ยังมีเงื่อนไขว่าต้องใช้ให้ตรงตามเงื่อนไขของเขา แต่ว่า อี ไอ ดี แอล เนี่ยเขาให้เหมือนให้เปล่า แล้วก็ไม่ต้องใช้คืน แต่ว่ามันจำกัดแค่หมื่นเหรียญเท่านั้นเอง ก็มีหลายคนที่ขอไป แต่ไม่ได้ตังค์หมดไปแล้ว หรือว่าบางคนที่ขอแต่ไม่ได้เต็มจำนวนหมื่นหนึ่งอาจจะได้ไปแค่ หนึ่งพัน อะไรเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวว่าเขาจะเขาจะจ่ายให้เลยหรือเปล่า เพราะเขามีข้อมูลของเราอยู่แล้ว หรือว่าเราต้องสมัครใหม่ หรือว่าต้องมีขั้นตอนอะไร อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องติดตามสำหรับคนที่รอบแรกยังไม่ได้ อี ไอ ดี แอล ไปครบหมื่นหนึ่งนะคะ ต่อไป Section สามร้อยสามสิบสอง Emergency อี ไอ ดี แอล Grant ก็คือตรงเอ่อตรง อี ไอ ดี แอล เนี่ยเขาขยายไปถึงสิ้นปีเลย แต่ก็อย่างที่บอกเราก็ไม่รู้ว่า เราก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นเงินมันจะหมดก่อนหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรีบได้รีบ เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า ต่อไป Section สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ Duplication Requirement for อี ไอ ดี แอล ก็ Section สามร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย จะบอกว่าสำหรับคนที่ได้ อี ไอ ดี แอล แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถไปสมัคร พี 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 ได้ ความแตกต่างของ อี ไอ ดี แอล กับ พี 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 ก็คือ อี ไอ ดี แอล เนี่ยเป็นเงินกู้ระยะยาว ซึ่งคำว่าเงินกู้ก็คือเราต้องใช้คืนถึงแม้ดอกเบี้ยจะต่ำแต่ว่าแค่เราเอาเงินในอนาคตของเรามาใช้เท่านั้นเอง แต่ พี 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 เนี่ย ถ้าเราทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเนี่ย เงินส่วนนี้เราไม่ต้องใช้คืน ก็คือเหมือนเป็น free money ก็ พี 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 ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเราสมัครได้ เราก็นุ่นว่าควรใช้สิทธิ์นะนะคะ อันนี้ก็คือเปิดช่องว่าต่อให้คุณได้ อี ไอ ดี แอล แล้วกู้ครบแล้วที่ว่าเราสามารถเอาธุรกิจรันธุรกิจไปต่อได้ แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องเสียสิทธิ์เพราะเรากู้เงินนี่นะ ก็รัฐก็ยังให้เงินช่วยเหลือของ พี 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 อยู่สำหรับคนที่ได้ อี ไอ ดี แอล แล้ว แล้วก็ Section สามร้อยสี่สิบสาม อันสุดท้ายที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือเอ่อเขาบอกว่า New พี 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 เนี่ยจะ cover ถึงสิ้นเดือนสิ้นเดือนกันยายนเท่านั้น เพราะว่าอย่างที่บอกมันก็เป็นช่วยเหลือระยะสั้น แต่ว่านุ่นเองเชื่อว่าเราหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ถ้าเกิดไม่ดีขึ้น รัฐบาลก็คงต้องดูสถานการณ์กันต่อไป แล้วก็มองว่าเออใครที่ต้องการความช่วยเหลือ อืม เอ่อ จากที่ดูทั้งหมดมันความแตกต่างก็คือ รอบแรกเขาไม่รู้ว่าใครที่ต้องการความช่วยเหลือบ้าง แต่นุ่นว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่ช่วยทุกคนไปก่อน เพื่อให้ธุรกิจไปต่อได้ แล้วก็ระบบเศรษฐกิจไปต่อได้ ตอนนี้เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น ก็มีธุรกิจที่ปรับตัวได้ดีโควิด มีธุรกิจที่กำไรและแน่นอนก็มีธุรกิจที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก ก็คือเงินช่วยเงินที่ออกมาก้อนหลังเนี่ยจะเน้นให้ความสำคัญกับกลุ่มสุดท้ายเป็นพิเศษก็คือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจาก COVID สิบเก้า จริงๆนะคะ มาสรุปกันดีกว่า อย่างที่บอกก็คือว่า Coronavirus Relief Bill ที่ออกมาเนี่ยค่ะ ก็ เอ่อ อย่างแรกเลยที่น่าจะให้ความสนใจก็คือว่าการ extension of debt relief program หรือว่า คนที่กู้เงินใหม่ จะได้จะ เอส บี เอ จ่ายเงินกู้ให้ฟรีอีกหกเดือน ซึ่งต้องรีบเพราะว่าเขารับสมัคร เอ่อ จะ เขาจะ คนที่จะได้เงินฟรีหกเดือนเนี่ย ก็คือ loan ต้อง approve ระหว่าง เอ่อ หนึ่งกุมภาพันธ์ถึง สามสิบ กันยา ก็ ถ้าใครกู้เต็มวงเงินเนี่ย เขาจ่ายให้ถึง เอ่อ เดือนละ เก้าพัน แล้วก็นอกจากที่จะได้เงิน ที่ เอส บี เอ จ่ายให้ฟรีหกเดือนแล้วเนี่ย เราไม่ต้องจ่ายการันตีฟรี ตัวเนี้ย เราประหยัดไปได้อีก สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่เรากู้ อย่างเช่น สมมติว่าเรากู้มา สามแสนห้าหมื่น เรา save ไป แปดพัน กู้มา หนึ่งล้าน save ไป สองหมื่นหกพัน กู้มา สามจุดสองห้า ล้าน save ไป เก้าหมื่น เยอะนะ แล้วก็ แล้วก็การที่การที่ เอส บี เอ ไปการันตีให้กับ lender ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำให้ lender เองอ่ะเขาก็มีแรงจูงใจในการปล่อยเงินกู้ เพราะว่าเขาไม่เสี่ยงแล้ว เราจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถเก็บจาก เก็บจาก เอส บี เอ ได้ ถ้าเกิดเราธุรกิจเรามีปัญหานะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะบอกก็คือว่า เอ่อ ถึงแม้ deadline จะเป็น สามสิบ กันยา แต่เงินหมดแล้วหมดเลย อืม ก็เหมือนรอบที่แล้ว ก็ ก็ต้องลุ้นถ้าเกิดว่าสมัครตอนท้ายว่าเงินจะหมดเขตก่อนหรือว่า หรือว่าเงินจะหมดก่อน หรือว่าถ้าเกิดเงินหมดไปแล้วจำนวนเงินที่ได้มันอาจจะไม่ได้ เต็มเท่าที่เราขอไปนะคะ ก็ ทางทาง เอ่อ banker เนี่ยเขาคิดว่าเงินน่าจะหมดราวๆ เมษา ถึงแม้จะเปิดกุมภาเนี่ย กุมภามีนา เมษาเงินน่าจะหมดแล้ว เพราะว่าปกติ ระยะเวลาในการ process loan เนี่ยอาจจะประมาณ ประมาณเดือนหนึ่ง สองเดือน สามเดือน ขึ้นอยู่กับว่าขนาด แล้วก็ว่ามี เอ่อ สินทรัพย์อะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าง่ายที่สุดก็อาจจะเดือนนึงก็อาจจะผ่าน อือฮึ เพราะฉะนั้นเขาก็คาดว่า สาม เดือนเนี่ยหมดแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการ ต้องการจะซื้อธุรกิจก็ต้องรีบมองหา สำคัญไปกว่านั้น ถ้าเกิดใครต้องการขายธุรกิจตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไม่อยากทำต่อเหนื่อยแล้ว หรืออะไรก็ตามเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะขายธุรกิจเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เราสามารถขอ พี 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 เพื่อให้เราสามารถทำธุรกิจไปต่อได้ ระหว่างนี้แล้วก็มีเวลาในการหาคนซื้อ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของคนซื้ออย่างที่บอกว่า เอส บี เอ จ่ายฟรี จ่าย จ่ายเงินค่างวดให้ทุกเดือนหก เอ่อ หกเดือนสำหรับเงินกู้ใหม่ แล้วเขาก็ไม่ต้องเสียค่า การันตีฟรี สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น เป็นดีลที่ดีที่สุดเท่าที่ เอส บี เอ เคยให้มาเลย อือฮึ จบแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ก็เออแน่นอนสิ่งที่นุ่นเออเอามาพูดวันนี้อาจจะมี อะไรอธิบายผิดพลาดบ้าง แต่ว่าอันนี้ก็ตามที่นุ่นเข้าใจนะคะ นุ่นเองไม่ใช่นักกฎหมาย ไม่ใช่ ซี พี เอ ไม่ใช่ lender ก็แต่ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้ จะพยายามหาคำตอบมาให้ อยากช่วยตอบคำถามให้กับทุกคน หรือว่าถ้าเกิด เอ่อใครได้ benefit ตัวไหนแล้ว แล้วก็หรือว่ามีปัญหาอะไรทิ้งไว้ทิ้งคำถามไว้ได้เลย พยายามจะหาคำตอบให้ หรือว่าใครมีอะไรที่เป็นประโยชน์ หรือว่าข้อมูลที่ให้ไปมีอะไรผิดที่ต้องแก้ไขก็บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็นุ่นจะมีลิงก์ให้สำหรับเอกสารต้นฉบับ เพราะว่าการแปลเป็นภาษาไทยบางทีนุ่นไม่ได้แปลคำต่อคำ แล้วก็การพอไม่ได้แปลคำต่อคำเนี่ย ความหมายมันอาจจะผิดเพี้ยนไป แล้วก็ถ้าเกิดเอาเป็นว่า อันนี้เอาเป็นไอเดียคร่าวๆว่า ตอนนี้มันมีเงินกู้มาหน้าที่ของเราก็คือนะไปศึกษาข้อมูลว่าว่าเราเข้าข่ายที่จะได้รับ ประโยชน์ที่รัฐให้เราหรือเปล่า แล้วก็ ต่อไปเนี้ยเราต้องทำอะไร หรือว่าเขาจะให้มาเลย อันนี้ก็ต้องก็ต้องไปศึกษาว่าเราเข้าข่ายหรือเปล่า หรือว่าถ้าคิดว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะได้แล้วเราไม่ได้เราก็จะได้ไปทวงถามกับไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่า lender หรือว่าทาง เอส บี เอ เองนะคะ สุดท้ายขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมาก